นะครับหลายคนก็ใช้งานตัว ที่ยึดติดกับ MagSafe ด้านหลัง iPhone นะครับในส่วนของเป็นที่วาง หรือว่าที่ตั้งมือถือนะครับ แต่เราสามารถใช้เป็น ที่จับมือถือขณะที่เราถือใช้งานอยู่ได้นะครับ สอดนิ้วเข้าไปนะครับ เพื่อจะล็อก จับถือลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ สะดวกดีนะครับหลายคนอาจจะสอดแค่ นิ้วสองนิ้วก็ได้นะครับ เพื่อจะ จับถือได้สะดวกในการใช้งาน iPhone นะครับ นี่ครับสะดวกดีนะครับ บางคนจับแค่นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้งาน ตามที่เรา สะดวกในการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Stand Snap Stand ของ MOFT นะครับ MOFT นะครับ ถ้าเพื่อนสนใจดูในตะกร้าได้นะครับ